ต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันรู้สึกไม่ดี
พอ ว่าคนละเพลง
ฉันเป็นห่วงเธอ
คนละเพลง
เมื่อคนอย่างเธอ เท่าไรมันก็ไม่พอ
เขาตกครับเขาตกคนละเพลง
ครับผม
คนละเพลงเมื่อกี้สองเพลงที่เขาตก
จริงๆเหรอ
คนละเพลง
ศิลปินก็เสียงคล้ายกัน
กล้ามาก
ฝากเพลงนี้กับพลเอกประหยัดนะครับ เอ้า
พลเอก
แทน
ประหยัดมากแสง
แทนก็บอกเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากหาเพลงฮิตๆมาเล่นในคอนเสิร์ตที่ผมเล่นเพลง top chart แล้วนะเนี่ย
พี่บอยครับพี่บอยครับเมื่อกี้
ก็ถือเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของเราจริงๆนะครับไปเถอะ
พี่บอยครับเมื่อกี้อยู่ในสคริปต์นะครับไอ้คาโตะมันม่วงมานะครับไม่เกี่ยวอะไรกับผม
เอาละครับ นอกเรื่องกันมาพอแล้วเราจะนอกเรื่องกันต่อไป จะคิดหรอกจะได้ฟังเพลง Lipta กูไม่ให้ฟัง อยากฟังเพลง Lipta เปิดซีดีฟังที่บ้าน คอนเสิร์ตนี้จะไม่เล่นเพลง Lipta ทั้งนั้น ตึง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  แล้ววงก็ไม่ห้ามปราม เอาละครับมาถึงช่วงต่อไป อย่างที่บอกครับโอปป้า Lipta บ้าที่สุด ชื่อนี้เราไม่ได้เอาดาวเอาบ้านไปดาวไปขายจำนองกันธรรมดา เราได้พาทีมงานมาจากเกาหลีนะครับ ซึ่งวันนี้ครับทีมงานที่ทำคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็น เอ็กโซ นะครับไม่ว่าจะเป็น Super Junior Girls' Generation นะครับแหนมรณเดช หรือแม้กระทั่งร็อกคองคอย ผ่านงานคนนี้มาหมดแล้ว ขอเชิญครับคุณยูเจซองด้านหลังครับวันนี้ Lighting Designer นะครับ ผมได้ นั่นนะครับยืนอยู่ตรงนั้น ผมได้พาเขามาจากย่านดงแดมุนนะครับ ย่านชื่อดังนะครับวันนี้นะครับคุณยูเจซอกได้มาทำ sound ทำเสียงทั้งหมดเลยนะครับทีมงานจากเกาหลีบินเข้ามานะครับกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชีวิตนะครับ จองตั๋วที่
ที่ไหนฮะ
บขสนะครับ เข้ามานะฮะ แล้วก็นอนที่โรงแรมมนเทียนนะครับ วันนี้ได้เอารถเข้ามารับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับแสงสีเสียงจัดเต็มยูเจซองพร้อมไหม 여보세요 고맙습니다. 알아들었어? โอเคโชว์แสงสีเสียงพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เฮ้ย และ โอ้ ไฟกระดิ่งเป็นนิ้วก้อยตีนเป็นตะคริวเลย
มันไฟอะไรเนี่ย
อียูเจซอก กูสั่งไว้ใจมึง ใช้ไม่ได้เลยแล้วดูนี่ดินี่อะไรเนี่ยตะเกียแล้วดูจอเป็นอย่างนี้ไปหมดเลย แทน
ครับ
มึงลืมสคริปต์ใช่ไหม เอาล่ะ อย่างไรก็ดี Well well อี ยู เจ ซอก ฉันใช้โอกาสแกแก้ตัว ต่อไปฉันจะร้องเพลงช้าของ Lipta จงทำ visual ให้เข้ากับเพลงดังต่อไปนี้เชิญครับ